ก็ทั้งคนที่เอามาส่งแล้วก็คนที่รับอยู่ฝั่งหนองคายเนี่ยครับก็มีลักษณะก็คือพูดไทยมีสำเนียงจีนอยู่
อืม
นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของเส้นทางการเงินเนี่ยก็เบื้องต้นตรวจสอบก็คือไปชนกับ เป็นนายหน้าคนไทย
อืม
นะครับ แต่ว่าตอนที่พอไม้ถูกจับกุมเนี่ย ก็มีคนมีคนมีคนพูดพูดภาษาไทยนี่แหละแต่เป็นสำเนียงจีนที่โทรเข้ามา ครับ ประมาณนี้ครับ
สะเดาหาดใหญ่ติ
ผลอะไรมา
เขตแบ่งครึ่ง
ผลอะไร
ใช่
อ๋อจะพาไปส่งที่ไหน
ไปส่งหนองคายครับเที่ยวนี้
อืม
ที่พลวิสัย
ได้ค่าจ้างเท่าไหร่
หมื่นห้าพันบาทครับ
ทำมากี่ทำมาทำมานานนะ
ก็ครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับทุกทีจะลงเมืองหนองคายครับ
อืม
ใช่กับกรุงเทพ
มาจากภาคใต้เลย
ใช่
จับแก๊งขนไม้พยูงมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท จากชายแดนใต้ส่งริมแม่น้ำโขงชายแดนภาคเหนือ พันตำรวจโทกล้าสมบัติพิบูลสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงชุมพรพร้อมหน่วยงานเกี่ยวข้องแถลงผลงานการจับกุมแก๊งลักลอบค้าไม้พยูงยึดของกลางเป็นแกนในเนื้อไม้อย่างดีจำนวนกว่า เจ็ดสิบ ท่อนมูลค่าหลายล้านบาทลักลอบขนจากชายแดนใต้ไปส่งยังริมแม่น้ำโขงชายแดนภาคเหนือเพื่อส่งต่อไปยังประเทศจีนโดยสืบเนื่องจากชุดสายตรวจ ตำรวจทางหลวงชุมพรนำกำลังออกปฏิบัติหน้าที่บนถนนเพชรเกษมพื้นที่รับผิดชอบกระทั่งช่วงเช้ามืด ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมพร้อมรถวิทยุ สองสี่ศูนย์หก ออกตรวจพื้นที่ภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบบนถนนเพชรเกษมกิโลเมตรที่ สี่เจ็ดศูนย์ ถึง สี่เจ็ดหนึ่ง ตำบลนากระตาม อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรได้พบรถกระบะตู้ทึบ ยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน สาม ทผู้เท่าชกะเชอ ห้าเก้าหนึ่งห้า กรุงเทพได้ขับรถแซงรถวิทยุ สองสี่ศูนย์หก ของเจ้าหน้าที่ในช่องทางเดินรถทางขวาด้วยความเร็วและมีเหตุสงสัยว่าจะมีสิ่งของผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถยนต์สายตรวจไล่ติดตามและทำการเปิดสัญญาณไฟเรียกรถคันดังกล่าวให้หยุดและจอดชิดบริเวณขอบทางด้านซ้ายเจ้าหน้าที่พบนายสมัยเครือศรีดาอายุ สามสิบเอ็ด ปีบ้านอยู่ตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเป็นผู้ขับขี่รถกระบะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจสอบใบขับขี่และสอบถามนายสมัยว่าได้บรรทุกสิ่งใดมาเบื้องต้นนายสมัยแจ้งว่าบรรทุกทุเรียนมาจากอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร แต่เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นนายสมัยแสดงอาการพิรุธลุกลี้ลุกลนจึงขอทำการตรวจสอบภายในรถพบว่ามีไม้ท่อนซึ่งเป็นไม้แกนในเนื้อแข็งจำนวน เจ็ดสิบสาม ท่อนความยาวท่อนละ สอง เมตรบรรทุกอยู่ภายในตู้ทึบของรถคันดังกล่าวเจ้าหน้าที่สอบถามนายสมัยให้การว่าแกนใน ท่อนไม้พยูงดังกล่าวมีชายชาวมาเลเซียจำนวนสี่คนบรรทุกมากับรถยนต์กระบะติดแผ่นป้ายทะเบียนประเทศมาเลเซียตนจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้นำไม้แกนในพยูงมาทั้งหมดมาส่งถ่ายให้ตนซึ่งนัดรับกันบริเวณริมป่าทึบข้างทางซึ่งไม่ทราบจุดที่แน่นอนในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและนำไปส่งปลายทางบริเวณริมแม่น้ำโขงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนายสมัยกล่าวว่าตนได้รับการว่าจ้างจากนายชัยพลได้ติดต่อให้ตนรับงานดังกล่าวผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งใช้ชื่อขุนเดชได้รับค่าจ้างครั้งละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยค่าจ้างดังกล่าวได้รับโอนมาจากบัญชีธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชีชื่อของนายชัยพลนายสมัยให้การเพิ่มเติมว่าตนได้รับการว่าจ้างให้บรรทุกไม้พยูงจากนายชัยพลมาแล้วสามครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่เรียกตรวจสอบและจับกุมในครั้งนี้หลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาฐานความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขณะจับกุมนายสมัยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาจึงได้จัดทำบันทึกการควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าแซะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำหรับแกนในไม้พยูงของกลางรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ท่อนความยาวท่อนละ สอง เมตรเส้นผ่าศูนย์กลางกว้างท่อนละ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้ว รวมปริมาตร หนึ่งจุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเงินค่าภาคหลวงประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแต่ในแวดวงการค้าในกลุ่มผู้นิยมชาวจีนซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นไม้มงคลจะมีราคาสูงมากกว่า สิบ เท่าโดยมีราคาขายท่อนละประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทรวมมูลค่ามากกว่า ห้า ล้านบาท
คันที่สองถูกจับที่จังหวัดสงขลา และคันที่สามคันนี้ รอดจากจังหวัดสงขลามามาโดนจับที่ผมแต่ตอนมาที่ถึงชัยยามันรู้ว่าที่สงขลาโดนจับแล้วมันก็บอกว่ามันใจไม่ดีแล้วให้ไปที่กรุงเทพให้เปลี่ยนรถเถอะ ครับรายละเอียดมีอย่างนี้ครับ